ก็สวัสดีครับผมก็ ผมจะมาทำคลิปอ่า ให้คนยืนค้างนะครับผมอ่าแล้วเวลาเดินก็ มันจะซ้อนรูปไปแล้วก็หายหายไปครับโอเค ดังคลิปตัวอย่างอ่าข้างข้างต้นนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยครับอันดับแรกเราก็ไปถ่ายฉากที่ต้องการก่อนนะครับโอเคครับผม ผมก็ได้ฉากนี้มา โอเค แล้วให้ทำการ snapshot ครับ snapshot เอาท่าไหนก็ได้ครับอ่า เอาเลือกมาสักสามท่านะครับเอาที่ตัวเองชอบอะครับเอาท่าไหนก็ได้ โอเคผมจะเลือกภาพนี้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันครับอ่าท่านี้ โอเคผมก็กดอ่า copy ด้านบนนะครับ copy snapshot to clipboard นะครับ แล้วกด save ผมก็จะตั้งเป็นรูปตัวอย่างพอ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการ snapshot ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ เป็นท่าเป็นท่าไปโอเคเมื่อ snapshot อ่า รูปเรียบร้อยแล้วก็มันก็จะขึ้นมาด้านบนของเจ้าอ่าโปรเจกต์มีเดียนะครับ โอเคผมก็นี่คือตัวอย่างเฉยๆครับ อ่ะโอเค จากนั้นให้เรามาเปิด Photoshop นะครับผม เพื่อทำการลบขอบของมัน โอเค รูปที่หนึ่ง รูปที่สองรูปที่สามโอเคครับ ก็มาเปิดกันพร้อมๆกันเลยครับ อ่า รูปที่หนึ่งครับก็มาสร้าง selection กันครับ ปื๊ด ปื๊ด คนที่ใช้ Photoshop เป็นคนที่ใช้ผม ก็ก่อนที่ใช้ก็ยากกว่าครับก็ แบบนี้แล้วในการลบครับอ่าทำการเปลี่ยนเป็น layer ครับก็ invert invert ครับ อ่า selection invert ก็ปุ่มลบคล้ายๆกับปุ่มลบตัวอักษรครับ แล้วก็มันจะมีขอบ ตรงเส้นแบบนี้ อ่า มันจะเห็นว่ายังไม่เนียนนะครับผมก็มาปรับตรงนี้ครับ selection เป็น refine edge โอเคครับผมก็ อืม ก่อนอาจจะต้องได้ลบอ่าไม่ใช่ ปึ๊บ เราต้องกด invert กลับครับ โอเคก็มาที่ selection เหมือนเดิม refine edge ปึ๊บ อ่ะ โอเคครับผมก็ มาปรับมันให้เป็น smooth นะครับเพราะขอบมันจะได้หายไป อ่า Shift Edge อีก ก็ปรับที่ Shift Edge อีก นิดนึง อ่า ก็ปรับตามที่มัน อ่าขอบของมันนะครับ ว่ามันอ่าได้ขนาดไหนนะครับผมก็ลองดู ลองไปปรับกันดูนะครับอันนี้มันไม่มีตัวแปรว่าอ่าตัวตายนะครับ ว่าจะขนาดไหน โอเคผมก็ปรับประมาณนี้ก็แล้วกัน อ่ะ ดูแล้วมันไม่กลมกลืนเท่าไหร่นะก็ ลบ อ่า ดูสีมันยังกินขอบอยู่เลย เอาเครื่องมือลบมาลบนะครับ เพื่อไม่ให้มัน อ่าเจิดจ้าเกินไปครับต้องลบขอบข้างในให้หมด นะครับดำๆนี่ก็ออก โอเค ก็เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ อ่า มาทำรูปต่อไปกันครับ โอเค ผมก็ทำเป็นตัวอย่างไว้เพียง อ่า รูปเดียวพอนะครับ เพราะว่า อ่า มันเสียเวลาครับ ก็กดเซฟ ก็ทำให้เป็น พี เอ็น จี นะครับผม โอเค แล้วก็ Open อ่า รู้สึกว่าผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ผมเอารูปไอ้เจ้าตัวนี้มาทำอีกที เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า อยู่ไหนวะเนี่ย รูปที่หนึ่ง โอเค ก็ได้มาแบบนี้เลย ก็แยกออกมาก่อนนะครับ แล้ว insert new video ครับผม คลิกเลือกเข้ามา <coughs> อ่า ก็จะเห็นว่าคนยืนค้างแล้ว ป๊าบ อ่า เห็นไหม ป๊าบ ป๊าบ แล้วก็เอาด้านหลังนะครับ กลับมา แค่นี้ ปึ๊บ อ่า โอเค ผมก็จะ insert มา อีกสองรูป อันนี้ผมเคยทำไว้แล้ว โอเคครับผม อ่า ทำการ insert มา โอเคครับผม ก็มาต่อนะครับ ก็จะเห็นว่า อ่า ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ถึงเวลาจุดตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ อ่า ก็ปึ๊บ อ่า ถอยออกมา ปึ๊บ อ่า ต้องเอาเวลาตรงนี้ครับ มาเป็นเวลา อ่า ถึงเท่ากับวิดีโอครั้งแรกนะครับ ผม ปั๊บ โอเค มันก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละ ปั๊บ ปุ๊บ โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับผม ยังไงก็ อ่า ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆมานำเสนออีกเพียบนะครับ